สวัสดีครับ Gu Like Com นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนี่เลย เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ 13900KS นะครับ CPU i9 Gen ที่ 13 นะครับ 13900 ไม่ใช่ K ธรรมดานะเป็น KS คือ Special Edition นะครับ อย่างที่เคยมีมาใน Gen 9 แล้วก็ Gen 12 นะ ตอนนี้ก็มา Gen 13 แล้วนะครับ ด้านนอกนะครับมาเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับผมก็จะบอกว่า Product inside is labeled for individual resale นะครับ Product Code นะครับ นี่ 13900KS อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ของ Synnex นะครับ Made in Vietnam นะครับเขาก็จะมีว่าเป็น Express อะไรอย่างนี้นะครับ เป็น Serial Number นู่นนั่นนี่มา มาแกะดูด้านในกัน ด้านในฮะก็เป็นแพคเกจจิ้งตัวจริงนะฮะ Intel Core i9 นะครับ Unlock 13 Gen Special Edition ครับ มีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับแน่นอน มันคือ KS ด้านข้างนะครับมาอีกแล้วครับ กล่อง Waffle นะครับ ตัว 13900KS เนี่ยจะต่างกับ 12900KS ตรงที่ว่า Waffle เนี่ยเขาก็จะเป็นสีเงินนะ ใน Gen 12 เนี่ยจะเป็นสีทอง แต่ Gen 13 เป็นสีเงิน ด้านหลังก็บอกว่านี่คือ processor นะครับร้านรองรับ Intel chipset 700 และ 600 LGA 1700 นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นบาร์โค้ดนะครับ i9 13900KS Cache 36 Meg LGA 1700 S Spec นู่นนั่นนี่ มาเรามาแกะกล่องดูกัน นี่ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะฮะ เปิดขึ้นอย่างนี้ เป็นตัวรองสองฝั่ง แล้วก็วัฟเฟิลอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ Intel เงาแวบสวยงาม อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับอยู่ตรงนี้ มีซองใส่ให้สวยงาม เปิดออกมานะครับนี่เป็นพลาสติกนะด้านในเป็นสีดำ 1700 นะครับ CPU เขาก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เหมือน Gen 12 เลยสำหรับ Gen 13 ในวันเปิดตัวนะครับ 13900KS นี่เป็น CPU นะครับสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปที่แรงที่สุดในโลกนะในวันเปิดตัวเขานะครับ 13900KS กระดองสวยงามอย่างนี้ฮะ ด้านล่างก็ นี่ฮะพิน สำหรับเขี้ยวนะครับก็จะเห็นด้านบนนะครับมี2รูข้างล่างก็จะมีเขี้ยว2เขี้ยวเหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับเวลาเป็น marking เวลาติดตั้งไปบนเมนบอร์ดนั่นเอง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคอยติดตามกันดูนะครับว่าทาง Gu Like Com เนี่ยจะเอามาประกอบลงเครื่องไหนนะเมนบอร์ดอะไรสเปคจะเป็นอย่างไรนะครับมีให้เห็นแน่นอน แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่า Gen 14 ของเขาเนี่ยเขาจะทำออกมาไหมสำหรับ รุ่น KS นะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีออกมานะสำหรับ 13900KS นะครับสเปคก็จะเทียบเท่ากับสูสีเรียกว่าสูสีมากๆกินกันแบบนิดๆหน่อยๆผัดกันแพ้ผัดกันชนะกับ 14900K สำหรับใครที่มี 13900KS อยู่แล้วอยากจะอัปเกรดเป็น 14900 มันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าผลทดสอบจากหลายๆเจ้าออกมานี่ก็แทบจะไม่ต่างกันผัดกันแพ้ผัดกันชนะสูสีจริงๆนะฮะ 14900K กับ 13900KS แต่ผมคิดว่า 14900KS อาจจะมีเพราะว่าใน Gen 15 เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับซ็อกเก็ตก็จะเปลี่ยนไปนะครับจาก 1,700 เป็น 1,800 อะไรอย่างนี้อาจจะมีตัวอัปเกรดออกมาครับของ 14900K นะครับอาจจะเป็นตัว KS เอามาคั่นกลางระหว่างรอ Gen 15 ก็ได้นะอันนี้ผมคาดการไว้เป็นการส่วนตัวนะฮะจากประสบการณ์ใน i9 Gen 9 เนี่ยเรามี KS ละก็คือ 9900KS Gen 10 Gen 11 เขาเว้นไปไม่มีนะฮะก็เป็น 10900K กับ 11900K Gen 12 KS กลับมาฮะเป็น 12900K กับ KS Gen 13 ก็จะมี 13900K กับ KS แต่ Gen 14 นี่เปิดตัวมาแค่ 14900K KS ยังไม่เห็นแต่คิดว่ามันคงมา แน่ๆมันน่าจะมา มันควรจะมาอย่างนี้ดีกว่ามันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ที่ 14900K เนี่ย จะสูสีกับ 13900KS ใช่ไหมมันเหมือนแบบเฮ้ยมันสุดได้ทำไมไม่สุดวะอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็คอยติดตามดูนะครับส่วนเจ้าตัวเนี้ยเราจะไปประกอบกับเครื่องไหนจะประกอบมาเป็นชุดอะไรนะ เรามีคลิปให้ดูแน่นอนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมใน Gu Like Com นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ